สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้อยสัตว์น้องบสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในช่วงบ่ายๆนะครับผมค่ำนี่นะครับเนาะนะครับผมในตอนนี้ก็มีฝนตกโปรยปลายนะครับเนาะตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับฝนตกขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้านี้ยังบ่ทันหยุดเลยนะครับเนาะจนสิค่ำแล้วนะครับทั้งวันเลยวันนี้นะครับเนาะนะครับฝนตกลิ้นนะครับบนเบิดมือเลยมื้อนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะเอาเพื่อนๆขอมานะครับเนาะดับล่างทุกหลักนะครับผมเอาล่างทุกหลักไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวหลักสิบเฮาจังคอยว่ากันนะครับเนาะนะครับผมหลักสิบของเรานั้นหลักสิบล่างเนาะเฮาลงหลักหน่วยให้เพื่อนๆไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นะครับต่อเนื่องกันไปเลยนะครับแต่ว่าสิเป็นคนละคลิปอยู่ก็คือลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนาของเฮาถึกทุกวัดทุกวัดว่าก็อยากพักนะครับเนาะแต่ว่าวิ่งเลยวิ่งนะครับวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับผมถือสู้งวดพนะ มาสร้างวานะครับเนาะนะครับผมวังวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นก็แตกตึมนะครับผมวิ่งศูนย์บนล่างพนะนะครับเนาะศูนย์ก็มานะครับงวดก้อนก็วิ่งศูนย์บนล่างก็ศูนย์ก็มาคือเก่านะครับเนาะนะครับผมถือทุกงวดนะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับเลขเล่าของเฮานะครับผมแล้ววันที่นี่ในงวดนี้เสียเป็นตัวใดเดี๋ยวเฮาจังเบิ่งในคลิปต่อไปต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเนาะนะครับผมในวันนี้ละนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมเฮาเสียเบิ่งเลขดับซะก่อนนะครับเนาะดับล่างทุกหลักนะครับน้องดับล่างทุกหลักเด้นะครับมีทั้งหมด5สูตรนะครับเนาะมีทั้งหมดด้วยกัน5สูตรดับล่างทุกหลักนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเฮาซีไปเบิ่งสูตรที่1กันเลยนะครับเนาะในสูตรที่1นั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากานะครับผมเดินมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับคือสูตรที่1นะครับผมดับไม่มานะครับทุกหลักเลยนะครับเนาะดับ2ออก80ดับ1ออก55ดับ0ออก73ดับ5ออก99ดับ3ออก71ดับ8ออก65ดับ3ออก99ดับ7ออก09ดับ6ออก30ดับ9ออก16ดับ3ออก62ดับ8ออก11นะครับในงวดล่าสุดนี่ดับ8ออก11นะครับเนาะ11นะครับเนาะ8นะครับผมดับ8ตัวนี้เอาอยู่นะครับเนาะแล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับผมประมวลผลออกมาแล้วดับ8นะครับดับ8นะครับเนาะตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาใส่หลัก10ล่าง3ครั้งนะครับเนาะหลัก10ล่างคือเลข1นะครับผม3ครั้งนะครับ3ครั้งเนาะนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1 2ครั้ง นะครับหลักร้อยที่เลข2นะครับ2เทียก็ได้4นะครับได้4นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข8นะครับ2เทียเป็น6นะครับเนาะได้6นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่3นะครับหลักร้อยครั้งที่3นี่ก็คือเลข3นะครับเนาะคือเลข3 5ครั้งนะครับเนาะ5ครั้ง3 5กับ15ก็ได้5นะครับได้5นะครับเนาะได้5นะครับหลักหน่วยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข7นะครับเลข7เนาะนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4หลักร้อยครั้งที่4คือเลข6นะครับเลข6เนาะแล้วก็หลัก10ครั้งที่4ก็คือเลข1นะครับเนาะเลข1นะเอ้ยเลข0นะคือเลข0นะครับเลข0ตัวนี้นะครับเลข0แล้วบวก7คงที่นะครับ ในตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะ3บวก4เป็น7นะครับ3บวก4เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก0เป็น1 1บวก7เป็น8ได้8นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรที่1นะครับผมดับไปที่เลข8นะครับเนาะนะครับผมในสูตรที่1นะครับผมจะดับไปที่เลข8นะครับเดี๋ยวเราได้เขียนใส่นี่นะครับเนาะดับเขียนใส่นี่เลยนะครับเนาะนะครับผมในสูตรที่1ดับไปที่เลข8เพราะว่ามันมี5สูตรเลยนะครับมันมี5สูตรนะครับเดี๋ยวเราสิเขียนหาเลยนะครับ2นะครับ3 4นะครับผม5นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมเข้ากับไปนะครับสูตรที่2เลยนะครับเนาะ สูตรที่2นะครับเนาะไปที่สูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่ก็ดับนะครับดับ7ออก80นะครับดับแบบนี้เลยนะครับเนาะดับแบบนี้เลยยังไม่สะดุดเลยนะครับ งวดล่าสุดดับ2นะครับมา11นะครับเนาะ1มานะครับออกเบิ้ลนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับดับ4นะครับดับ4ตามสูตรนี้นะครับเนาะนะครับตามสูตรนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับตามสูตรหลักแสน2ครั้งหลักแสน1ครั้งหมื่น2ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10บน1ครั้งหน่วยบน2ครั้งหลัก10ครั้งที่หลัก10ล่างนะครับ4ครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้งหน่วยครั้งที่2 3ครั้ง ร้อยครั้งที่3 1ครั้ง10ครั้งที่3 1ครั้งหน่วยครั้งที่4 1ครั้งบวก3คงที่ได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้สำหรับงวดนี้ดับไปที่เลข4นะครับเนาะดับไปที่เลข4นะครับเนาะเพื่อนเนาะ ดับไปที่เลข4ในสูตรที่2นะครับเนาะ ดับล่างทุกหลักนะครับต่อไปสูตรที่3นะครับสูตรที่3นะครับผมในสูตรนี้นะครับตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับในสูตรที่3นี่เนาะหลักแสน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งร้อยครั้งที่1 2ครั้งนะครับแล้วก็10ครั้งที่1 3ครั้งหน่วยครั้งที่1 3ครั้งนะครับหน่วยครั้งที่2 1ครั้งร้อยครั้งที่3 1ครั้ง10ครั้งที่3 2 3ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่3 4ครั้งนะครับแล้วก็บวก9คงที่นะครับเนาะครั้งที่4บ่ใส่นะครับเนาะ บวก9คงที่นะครับผมดับแบบนี้เลยนะครับ ดับแบบนี้เลยไม่มานะครับเนาะ ไม่มานะครับเพื่อนเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับดับ2นะครับดับ2ออก11นะครับเนาะออก11นะครับผมดับ2ออก11งวดนี้ดับ1นะครับเนาะประมวลผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามตำแหน่งนี้เลยดับ1นะครับในสูตรที่3นี่ดับ1นะครับเพื่อนเนาะ ดับไปที่เลข1ทุกหลักเลยนะครับเนาะ ทุกหลักนะครับแล้วบานที่นี่นะครับต่อไปสูตรที่4นะครับเนาะสูตรที่4นะครับเนาะต่อไปสูตรที่4นะครับ ตัวที่4คือตำแหน่งนี้นะครับเนาะนะครับผมเดินยาวมากมากกว่า15งวดนะครับ หลักหมื่น2ครั้งหลักพัน1ครั้งนะครับ10ล่าง3ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง ร้อยครั้งที่1 1ครั้ง10ครั้งที่1 1ครั้งร้อยครั้งที่2 1ครั้งหน่วยครั้งที่2 1ครั้งร้อยครั้งที่3 2ครั้งหน่วยครั้งที่3 1ครั้งร้อยครั้งที่4 2ครั้ง10ครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวก8คงที่นะครับ ดับแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับดับแบบนี้ดับ4ออก80นะครับดับ3 55นะครับดับ5ออก73ดับ0ออก99ดับ8 7 7 1ดับ2 6 5ดับ2 9 9ดับ1 0 9นะครับดับ4 3 0ดับ4 1 6นะครับดับ9 6 2ดับ5นะครับ11งวดล่าสุดนี่นะครับดับ5ออก11นะครับเนาะออก11นะครับผมในสูตรที่4นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ครับประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับดับไปที่เลข4นะครับดับไปที่เลข4นะครับเนาะซ้ำแล้วนะครับซ้ำแล้วในสูตรที่4ดับ4นะครับเนาะดับ4ในสูตรที่4นะครับผมซ้ำกับสูตรที่2นะครับดับ4ต่อไปสูตรที่5นะครับ สูตรที่5นะครับผมเข้าใส่ตำแหน่งนี้นะครับเนาะนะครับผมในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับหลักแสน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งนะครับ10ครั้งที่1 4ครั้ง หน่วยครั้งที่1 7ครั้งนะครับแล้วก็10ครั้งที่2 4ครั้งหน่วยครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็ร้อยครั้งที่4 1ครั้งไม่มีค่าคงที่ใดๆได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะนี่นะครับเนาะแล้วก็ดับ9ออก80ดับ5 55ดับ8ออก55ดับ5ออก73ดับ6ออก99ดับ8ออก71ดับ4 65ดับ0 99ดับ2 09ดับ5 30ดับ5ออก16ดับ4ออก62งวดล่าสุดนี่ดับ8ดับ8นะครับผมออกไปที่11เนาะนะครับ11นะครับ ดับ8ออก11งวดนี้ดับ7นะครับ ประมวลผลออกมาดับ7นะครับเนาะ ดับไปที่เลข7นะครับในสูตรที่5นะครับดับไปที่เลข7นะครับเนาะสูตรที่5ดับไปที่เลข7นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับบ้านที่นี่นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับมันก็จะดับไปที่1478นะครับตัวดับนะครับเนาะเขาได้เขียนตัวสีแดงนะครับเนาะ ตัวที่ดับนะครับ1 4 7 8 4ตัวนะครับตัวหนังสือมันก็เป็นสั่นตัวหนังสือตื่นนอนไหมเป็นสินะครับโซ่ไปโซ่มานะครับเซไปเซมานะครับเนาะ บานที่นี่นะครับมันที่ดับ1 4 7 8แล้วบานที่นี่ตัวที่เหลือนะครับ ตัวที่เหลือก็คือนะครับเนาะ0 2 0 2 3นะครับเนาะตัวที่เหลือนะครับเนาะ0 2 3นะครับ5 6 9มันจะเหลือ6ตัวพอดี เพราะว่ามันดับ4เหลือ6นะครับดับ4เหลือ6นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเนาะตัวนี้ก็คือดับนะครับตัวนี้ คือตัวที่เหลือนะครับ0 2 3 4 6ดับทุกหลักนะครับเนาะ0 2 3 4 0 2 0 2 3 5 6 9นะครับเนาะ0 2 3 5 6 9แล้วหลักหน่วยของเรานะครับหลักหน่วยของเรานั้นนะครับผมในหลักหน่วยนะครับเนาะ ในหลักหน่วยของเรานั้นเป็นตัวนี้นะครับเนาะที่เราจับมาหลักหน่วยนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับดับ1 4 7 8นะครับ1 4 7 8นะครับเนาะมี8ตัวเดียวนะครับที่ติดดับนะครับเนาะแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ชนเด่นในสูตรชุดที่2นี่นะครับเนาะนะครับไม่ชนเด่นในชุดที่2นะครับก็จะเด่น5 6 9นะครับในหลักหน่วย5 6 9นะครับ อันนี้คือดับทุกหลักนะครับเนาะดับทุกหลักนะครับเพื่อนๆดับทุกหลักนะครับเพื่อนๆขอมานะครับจัดไปนะครับดับทุกหลักเนาะนะครับผมสำหรับเลขดับทุกหลักล่างนะครับผม5สูตรนะครับงวดนี้ดับ4โตนะครับเนาะ นะครับผมการยังไข่ก่อนในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมามันดับ3โตนะครับดับ8 2 5นะครับเนาะ มันดับ8 2 5นะครับเนาะนี่ครับผมดับ10หน่วยล่างนะครับเนาะก็คือดับทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักแต่ว่าตัวดับหลักสิบหลักหน่วยของเฮาคือตัวนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับสูตรที่ไม่ผ่านคือตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่3ไม่ผ่านในหลัก10แล้วก็สูตรที่1นะครับผมสูตรที่1ในหลักหน่วย นะครับตัวที่ผ่านก็คือ2นะครับ สูตรที่2นะครับเนาะ2 3 4 5 6นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะมันก็จะเหลือนะครับนี่นะครับเนาะสูตรที่1ไม่ผ่านนะครับสูตรที่3ก็ไม่ผ่านในหลัก10หลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่1บ่ผ่านนะครับตัวที่ผ่านก็คือ5สูตรนี้1 2 3 4 5นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆระดับในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยจริงๆแล้วนะครับเนาะตัวนี้ นะครับตัวที่ดับนะครับผมมันกาดับไปแต่ว่าหลัก10ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจริงนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นตัวจริงตัวนี้ไม่ใช่นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น2ตัวเพราะว่าเฮาเอาหลักหมื่นมานะครับเฮาลืมนะครับลืมหลักหมื่นเฮาเอาหลักหมื่นหลักหมื่นถึงหลักพันนะครับเนาะเอามาบวกใส่นี่นะครับเนาะตัวจริงที่จริงแล้วเป็นตัวที่2นี่นะครับตัวที่2ถ้าดับหลัก10คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ไม่ใช่นะครับเนาะนี่นะครับ เพราะว่าเฮาลืมเอามาใส่เฮาก็เลยเอามาใส่นะครับเนาะเราลืมเอามาใส่แต่ว่าถ้าเฮาบ่ใส่มันก็บ่มาคือกัน นะครับเฮาก็เลยเอาเป็น2ตัวตามที่จริงตามสูตรของเขาแล้ว มันสิเป็นตัวเดียวนะครับคือตัวที่2เฮาลืมเอาหลัก1นะครับลืมไป1หลักนะครับก็คือหลักพันนะประมาณหลักพันนะครับเนาะเฮาลืมไปนะครับแล้วบานี้เฮาก็ประมวลผลออกมาแล้วมันก็บ่มานะครับเฮาเลยเอาแบบนี้มาเลยตามที่จริงแล้วมันจะมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวนะครับในหลัก10นะครับผมในหลัก10คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้ตัวเสริมเข้ามานี่ไม่ผ่านนะครับตัวที่เสริมนี่ไม่ผ่านนะครับเนาะ นะครับ ตัวที่เป็นตัวจริงคือตัวที่บวกทุกหลักนะครับเนาะบวกทุกหลัก นะครับผมอันนี้บ่ได้บวกนะครับไม่ได้บวกหลักพันแต่บวกหลักพันเขาแล้วจะได้ศูนย์นะครับเนาะตามสูตรแล้วจะมีบวกหลักพันเขาลืมเขาเลยมาบวกทีหลังนะครับเนาะมันเลยได้2ตัวนั่นเองนะครับเนาะนี่นะครับตามสถิติแล้วมันกับบ่มากก็เลยเอาเลยนะครับเนาะที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับเนาะ สำหรับหลักหน่วยนะครับสูตรที่ 1 ไม่ผ่านนะครับเขาก็จะตัดสูตรที่ 1 ไป จะเหลือ 5 สูตร 2 3 4 5 6เดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งว่าดับไปที่หลักใดโตใดในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับตอนนี้นะครับเราเอาไปที่ดับทุกหลักก่อนนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาดับ 8 1 5 นะครับเนาะเอ้ย8 2 5เว้ยนะครับ8 2 5นะครับออกไปที่ 1 1นะครับเนาะก็ผ่านฉลุยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับผมผ่านฉลุยนะครับในงวดนี้นะครับผมในงวดนี้ดับเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะมันซ้ำกันหลายในงวดที่ผ่านมางวดนี้นะครับซ้ำกัน2สูตรคือสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับดับล่างทุกหลัก1 4 7 8นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมในหลักตัวนี้ของเรานะครับเนาะ ในหลักหน่วยของเฮานี่มันสีได้เลขไปที่นะครับผมตัวนี้นะครับ5นะครับแล้วก็6แล้วก็9แล้วก็0ที่ได้4ตัวนี้นะครับเนาะในหลักหน่วยได้4ตัวนะครับ8นี่ติดดับไปแล้วนะครับเนาะนี่ดับตัวนี้ดับเดินดีนะครับเนาะเดินดีดับทุกหลักนี่นะครับบ่มาเป็น10กว่างวดแล้วนะครับเกิน15งวดแล้วนะครับเนาะดับทุกหลักนี้นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เพียงซ้ำนี้ในคลิปต่อไปต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเข้าไปเบิ่งเลขเล่านะครับเนาะไปดูเลขเล่าเอาสำหรับคลิปนี้แอดเจียวไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะในคลิปต่อไปเราจะไปเบิ่งหลัก10นะครับแล้วก็จับคู่กันกับหลักหน่วยนะครับเนาะหลัก10นะครับผมเดี๋ยวเราลงหลัก10ให้เพื่อนๆนะครับเนาะเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆในหลัก10ในงวดที่ผ่านมานั้นสูตรใหม่ของเราไม่ผ่านนะครับเนาะมาเพียงงวดเดียวนะครับเรานำเสนอให้เพื่อนๆในงวด62นะครับ62นั้นเข้านะครับเนาะแต่งวด11บ่เข้าในหลัก10เราก็จะนะครับผมเอาสูตรมาเสริมอีกนะครับเนาะ <coughs> โอ้ยโทษ เป็นสูตรที่เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับผมในสูตรที่2นะครับเนาะใน2สูตรนะครับ2สูตรเช่นเดียวกันนะครับสูตรละ7ตัวคือกันนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราเสียวมาจับในหลัก10นะครับผมแล้วก็มาคู่นะครับจับคู่กับหลักหน่วยตัวนี้นะครับ8ติดดับแล้วนะครับติดดับทุกหลักคือ8นะครับเนาะ8ตัวนี้นะครับในหลักหน่วยมีตัวเดียวที่ติดดับนะครับตัวเดียวติดดับโคโรเลยคือเลข8ที่ผ่านฉลุยคือ 5 6 9 0 4โดนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยนะครับผมในคลิปต่อไปจังว่ากันนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อเนื่องกันไปเลยนี่นะครับเฮากะสิลงเลขเล่าเพื่อนๆเพราะว่าเล่าออกมือนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งเล่าพัฒนานะครับเพื่อนเนาะเอาเฮานะครับผมไปเบิ่งเลขเล่ากันเลยนะในคลิปต่อไปเด้อนะครับในคลิปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ